เคยสงสัยไหมคะว่าการตัดสินใจครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์เนี่ย ถ้าเราลองเอามาวิเคราะห์ผ่านมุมมองของ Data Science สมัยใหม่ ผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ ในโลกที่ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะถูกคำนวณมาหมดแล้ว ทุกการเดินหมาก ทุกกลยุทธ์สามารถคาดเดาได้ แต่แล้วกลับมีผู้นำคนหนึ่งครับ ที่ต้องมาเจอกับทางเลือกที่ มันดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้เลยจริง ๆ และนี่แหละครับ คือทางสองแพร่งที่ว่า ทางแรกนะ ดูเข้าท่าสุดๆ มีโอกาสชนะตั้ง 35%แต่ชัยชนะที่ได้มันเล็กน้อยมากครับ ในขณะที่อีกทาง โห โอกาสสำเร็จแค่ 0.1%เอง แทบจะเป็นศูนย์ แต่ถ้าทำได้ขึ้นมาแล้วก็ มันคือการพลิกเกมทั้งหมดเลยล่ะครับ โอเค เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันก่อนเลย วิกฤตแห่งตัวเลข เดี๋ยวจะพาไปดูกันครับว่าสถานการณ์ในตอนนั้นน่ะ มันย่ำแย่ขนาดไหน ลองหลับตานึกภาพตามนะครับ ค่ายทหารที่อยู่แถวชานเมืองซีจิ๋ว บรรยากาศมันทั้งหนาว ทั้งหม่น พื้นก็เฉอะแฉะไปหมด เต็นท์ก็เก่าซะจนต้องปะแล้วปะอีก ภาพพวกนี้มันบอกเราชัดเลยค่ะว่าเสบียงและทรัพยากรต่างๆ เนี่ย มันกำลังจะหมดลงเต็มทีแล้ว และตัวเลขนี้ 45%มันยิ่งตอกย้ำวิกฤตเข้าไปใหญ่เลยครับ นี่คืออัตราส่วนเสบียงต่อจำนวนทหารที่อยู่ในโซนอันตรายแล้ว พูดแบบง่ายๆเลยก็คือ อีกไม่นาน ทหารจะไม่มีอะไรกินแล้วครับ ตารางนี้ทำให้เราเห็นภาพทางเลือกได้ชัดเจนมากเลยครับ ทางเลือกที่ดูปลอดภัยที่สุดก็คือ บุกตีเมืองเล็กๆ ที่อยู่ใกล้ๆ โอกาสสำเร็จตั้ง 35%แน่แต่ปัญหาก็คือ ต่อให้ชนะ มันก็ไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์โดยรวมดีขึ้นเลย ในขณะที่อีกทางหนึ่งคือการออกตามหาสิ่งที่เรียกว่าตัวพลิกเกม ซึ่งโอกาสสำเร็จมันริบหรี่มาก แค่ 0.1%แต่มันก็เป็นหนทางเดียวเท่านั้นที่จะพลิกชะตาของสงครามครั้งนี้ได้ เอะแล้วทำไมเขาถึงไม่เลือกทางที่มันดูปลอดภัยกว่าล่ะ นั่นแหละครับ คือสิ่งที่นำเรามาสู่ส่วนที่ 2 อัลกอริทึมของหัวใจ ช่วงเวลาที่ตรรกะแบบเดิมๆ มันใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไป คำพูดของเล่าปี่ในสไลด์นี้ บอกเราได้ทุกอย่างเลยครับ การเอาชนะเมืองเล็กๆนะมันง่าย แต่การจะเอาชนะความไม่แน่นอนในใจของคนเนี่ย มันยากกว่าเยอะ นี่แหละครับ คือปรัชญาของเขาที่ให้ความสำคัญกับใจคน มากกว่าชัยชนะทางทหารที่จับต้องได้ แล้วทำไมเขาถึงคิดแบบนั้น ก็เพราะว่าในอดีตเล่าปี่ถูกหักหลังจากคนที่ไว้ใจมากๆมานับครั้งไม่ถ้วนเลยครับ ความเจ็บปวดซ้ำๆซากๆเนี่ย มันทำให้ระบบประมวลผลทางอารมณ์ของเขา หรือจะเรียกว่าสัญชาตญาณที่มาจากประสบการณ์แย่ๆก็ได้ มันปฏิเสธที่จะเชื่อในสถิติ หรือข้อมูลเกี่ยวกับความซื่อสัตย์ของคนไปโดยสิ้นเชิงแล้ว สไลด์นี้เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนมากครับ ในขณะที่เล่าปี่ใช้อัลกอริทึมของหัวใจเป็นตัวนำทาง คู่ปรับตลอดกาลอย่างโจโฉกลับใช้สิ่งที่เรียกว่า reinforcement learning หรือการเรียนรู้และปรับแก้ไปเรื่อย ๆ อย่างเป็นระบบ มันคือ 2 แนวคิดที่แตกต่างกันแบบสุดขั้ว และนี่คือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดเลยครับ และแล้วเราก็มาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของเรื่องครับ ทางออก 0.1%หรือก็คือการตามหาความหวังที่มันอยู่นอกเหนือจากข้อมูลที่มีทั้งหมด คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วเราจะไปหาทางออกที่มันไม่มีอยู่ในข้อมูลเก่าๆได้ยังไงล่ะครับ ในเมื่อข้อมูลทุกชิ้นที่มี มันชี้ไปในทางเดียวกันหมดเลยว่ากำลังจะแพ้ และนี่คือคำตอบครับ แนวคิดที่เรียกว่า ค่าความผิดปกติ หรือ the anomaly value มันคือตัวชี้วัดศักยภาพที่ดูเหมือนจะไม่มีเหตุผลรองรับเลย เป็นการมองหา outlier หรือคนที่แตกต่างออกไป คนที่มีความสามารถสวนทางกับโปรไฟล์หรือโปรไฟล์ของตัวเองโดยสิ้นเชิง และคนที่เข้าข่ายตามคำนิยามนี้เป๊ะๆเลยก็คือ จูเกอเหลียง หรือขงเบ้งที่เรารู้จักกันดีนั่นเองครับ เขาเป็นแค่ปัญญาชนที่เก็บตัวเงียบๆอยู่ในพื้นที่ห่างไกลที่ชื่อว่าหลงจง ไม่มีชื่อเสียง ไม่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ และที่สำคัญคือ ไม่มีประสบการณ์ทางการทหารเลยแม้แต่น้อย พูดง่ายๆก็คือโปรไฟล์ของเขาตอนนั้นว่างเปล่ามากครับ แต่แล้วการวิเคราะห์กลับพบตัวเลขนี้ครับ 0.998 นี่คือค่าความผิดปกติของจูเก๋อเหลียงที่สูงจนน่าตกใจเลย มันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนดัง ๆ เลยครับว่า ภายใต้ความธรรมดาที่เห็นเนี่ย มันมีอะไรบางอย่างที่พิเศษสุดๆ ซ่อนอยู่ และนั่นก็นำมาสู่บทสรุปของเรื่องครับ การไล่ล่าหาความผิดปกติ ซึ่งมันไม่ใช่การเดิมพันแบบมั่วๆนะครับ แต่มันคือการก้าวกระโดดครั้งสำคัญที่ผ่านการคำนวณมาเป็นอย่างดีแล้ว รายงานฉบับนี้เหมือนเป็นเครื่องยืนยันสัญชาตญาณของเล่าปี่เลยครับ มันระบุชัดเลยว่าจูเก๋อเหลียงมีศักยภาพทางปัญญาที่ดูขัดกับเหตุผล และข้อสรุปก็คือ นี่ไม่ใช่ทางเลือกที่ปลอดภัย แต่มันเป็นสัญญาณเดียวที่จะนำไปสู่ทางออกที่ดีที่สุด หรือทางออกที่จะพลิกสถานการณ์ได้อย่างแท้จริง ข้อมูลนี้มันตอกย้ำเลยครับว่า หนทางข้างหน้าเนี่ย มันไม่ใช่ทางที่ปลอดภัยก็จริง แต่มันเป็นสัญญาณเดียวที่จะนำไปสู่ทางออกที่สมบูรณ์แบบได้ บางครั้งเส้นทางที่ดูเสี่ยงที่สุด ก็อาจจะเป็นเส้นทางที่สมเหตุสมผลที่สุดก็เป็นได้ครับ และด้วยความเชื่อมั่นทั้งหมดที่มีนั่นเองครับ เล่าปี่ถึงได้ตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวว่าข้าต้องไปที่หลงจงให้ได้ ไม่ว่าจะต้องไปกี่ครั้งก็ตาม เป็นการปิดฉากการตัดสินใจครั้งสำคัญ ที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ไปตลอดกาล เรื่องราวทั้งหมดนี้มันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับว่า ในโลกยุคนี้ที่ทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยข้อมูล บางทีความเสี่ยงที่ใหญ่หลวงที่สุด อาจจะไม่ใช่การเดิมพันกับสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ แต่เป็นการที่เราไม่กล้าเชื่อมั่นในคนที่ไม่เหมือนใคร หรือคนที่เป็น outlier เหล่านั้นก็เป็นได้ครับ